สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทางบ้านและก็ผู้ปกครองนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พี่มิวนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากน้องๆทางบ้านกันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาพบกันในตอนตะกร้าใส่เหรียญจากเศษกระดาษนะคะ เศษกระดาษมันจะมาทำเป็นตะกร้าได้จริงหรือเปล่านั้น น้องๆอยากรู้กันหรือยังคะ ถ้าอยากรู้เรามาดูว่าเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ หรือว่าวิธีการทำนั้นจะทำยังไง มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ในการทำตะกร้าใส่เหรียญนะคะ ก็จะมีประกอบไปด้วยกระดาษนะคะ ในส่วนนี้พี่หมูจะใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะที่ นี่ค่ะ กระดาษรีไซเคิลเป็นกระดาษสีนะคะ แต่ถ้าน้องๆทางบ้านนะคะ มี สมุดนะคะ สมุดกระดาษหนังสือพิมพ์ นิตยสาร หรือว่าแผ่นพับใบปลิวนะคะ ก็สามารถนำมาทำได้เช่นกันค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นนี่ค่ะลังกระดาษค่ะ เราจะมาตัดเป็นวงกลมนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่10เซนติเมตรค่ะ 9ค่ะ กรรไกร คัตเตอร์ สีนะคะ หรือจะใช้ดินสอปากกาก็ได้ค่ะ เพราะเอาไว้สำหรับ mark ค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นไม้บรรทัดค่ะ ค่ะเมื่ออุปกรณ์เราพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ วันที่เรามาทำนะคะ เราก็จะมาตัดกระดาษนะคะ ให้ได้ ขนาดที่5 คูณ 12 เซนนะคะ ค่ะ5 คูณ 12 เซน ก่อนอื่นนะคะ พี่มิวนะคะ ก็จะมาวัดกระดาษนะคะ ก็มา mark ไว้เลยนะคะ เมื่อเรา mark เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ ส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะ ค่ะขั้นตอนใช้คัตเตอร์ใช้กรรไกรอะไรพวกนี้นะคะ แนะนำนะคะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยน้องๆด้วยนะคะ จากนั้นก็ตัดค่ะ จากนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดค่ะ เป็นชิ้นนะคะ ค่ะเราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด 98 ชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งเป็น 4 กองนะคะ4 กองนะคะ กอง จะมี 3 กองนะคะ ที่มีขนาดเท่ากันคือ กองละ 28 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายค่ะ ก็จะมี 14 ชิ้นค่ะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมา พับค่ะ โดยการอันดับแรกก็คือพับ ครึ่งนะคะ พับครึ่งเป็นรอยครึ่งเสร็จแล้วกางออกมาค่ะ จากนั้นก็พับครึ่งเข้าไป อีกรอบหนึ่งนะคะ พับ อย่างนี้ค่ะจากนั้นนะคะ พอได้เส้นอย่างนี้เสร็จแล้วมาพับครึ่งอีกทีนึงค่ะ จากนั้นก็พับอย่างนี้ค่ะ พับอย่างนี้นะคะ พับไปเรื่อยๆนะคะจนครบ98ชิ้นค่ะ ค่ะเราก็ได้พับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเราก็จะแบ่งนะคะเป็นพับเป็นแนวยาวๆแบบนี้นะคะสักประมาณ 14-16 เส้นค่ะส่วนที่พับ เป็นแบบนี้ก็จะมีทั้งหมด84ชิ้นนะคะซึ่งเราก็จะแบ่ง เป็น3เส้นนะคะเราจะทำทั้งหมด3เส้นนะคะเส้นละ28ชิ้นค่ะค่ะเมื่อพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มสานกันเลยนะคะ ค่ะชิ้นแรกค่ะแล้วก็เราก็จะหยิบขึ้นมาก่อนนะคะ2ชิ้นค่ะ เราก็จะนำสอดเข้าไปนะคะเข้าไปข้างในนะคะเข้าไปด้านในนี้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะนำชิ้นต่อไปนะคะมาเสียบไว้เช่นกันค่ะ มาเสียบไว้ตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็จะสอดตรงกลางไปเรื่อยๆนะคะ สอดสลับนะคะเป็นฟันปลาค่ะ ค่ะก็ครบทั้ง3เส้นแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะมาต่อกันนะคะโดยใช้นี่นะคะปลาย สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปในค่อยสอดเข้าไปนะคะ ก็ได้1ชิ้นแล้วนะคะ ชิ้นต่อมาค่ะ ค่ะแล้วก็มาประกอบกันทั้งหมด3อันแล้วนะคะแล้วก็ลองมาเสียบเข้าไปตรงนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะค่ะเราจะมาประกอบนะคะเราจะมาเสียบเข้าไปด้วยกันใช้แผ่นยาวๆนี้นะคะเสียบเข้าไปเพื่อที่จะประกอบทั้ง3เส้นนะคะ ก็เสียบเข้าไปข้างในนี้เลยนะคะ จากนั้นค่อยๆดึงออกมาค่ะ แล้วก็ ลองดูว่ามันตรงกับแถวไหนนะคะ ตรงกับแถวนี้นะคะ ก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ ก็เป็นช่องสุดท้ายนะคะ สอดเข้าไปนะคะ แล้วดึงออกค่ะ ไปทีละแถวนะคะ ค่อยดึงนะคะ ตรงปลายตรงนี้นะคะเราจะทากาวนะคะเพื่อให้มันยึดติดนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทากาว ก็ดึง นี่นะคะดึง พอถึงตรงนี้ปุ๊บ นี่ค่ะ ก็จะติดแบบนี้นะคะ ทิปๆให้มันแน่นๆเส้นต่อมานะคะ เราจะสานอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าน้องๆจะใช้วิธีแบบง่ายๆเลยก็คือเอากาวมายึดนะคะ เอากาวมายึดทั้ง นี่เลยแต่พี่หมิวจะ ทำแบบนี้นะคะ พี่หมิวจะสานต่อเข้าไปเลย นี่นะคะขั้นตอนนี้เราก็จะค่อยๆทำไปก่อนนะคะ ทากาวตัวปลายนะคะ แล้วก็ดึง พี่หมิวก็สานเชื่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะนำแผ่นวงกลมค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษสีนะคะกระดาษสีที่เป็นรีไซเคิลเหมือนกันค่ะ มาทากาวนะคะ พี่หมิวจะทาบน นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ติดไปตรงกลางค่ะ ติดไปตรงกลางๆนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดตรงขอบๆนี้นะคะ ตัดให้เป็นเส้นค่ะ จากนั้นนะคะพี่หมิวก็จะใช้กาวค่ะติดตรงขอบนะคะที่เราตัดเป็นเส้นเมื่อกี้ค่ะ จากนั้นเราก็สอดเข้าไปข้างในนะคะ ค่อยๆดันลงไปนะคะ ค่อยดันลงไปให้มันเท่าๆนะคะ พอจนถึงสุดข้างในข้างนี้แล้วใช่ไหมคะ สุดแล้วก็ค่อยๆให้มันตรงๆจากนั้นนะคะเราก็จะ นี่ค่ะเราก็จะ ติดนะคะ ติดข้างๆนี้นะคะเพื่อให้มันยึดนะคะให้ฐานมันยึดนะคะ จากนั้นที่เหลือใช่ไหมคะ พี่มิวก็จะ ติดกาวค่ะใส่กาวแล้วก็พับติดลงไปนะคะ พอติดเสร็จนะคะก็จะใช้ฐานอันที่สองนะคะ ติดกาวเช่นกัน เอามาทากาวให้ทั่วๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะติดทับค่ะ ติดทับไปแบบนี้นะคะแล้วก็รอให้แห้งนะคะตะกร้าใส่เหรียญของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ค่ะนอกจากว่าเราจะใส่เหรียญแล้วเรายังจะใส่ สีนะคะหรือว่าปากกาดินสอของใช้ของเรานะคะที่เป็นคัตเตอร์กระดาษกรรไกร ได้หมดเลยนะคะนี่ค่ะ ทนด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตะกร้าใส่เหรียญของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ น้องๆคนไหนทำนะคะ ก็ลองถ่ายรูปนะคะ หรือว่าถ่ายคลิปค่ะมาเม้นใต้โพสต์ได้นะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สร้างฝันสร้างคิดนะคะต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะในวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงค่ะ ทางช่องทาง Facebook ค่ะ mhsICT Fanpage ค่ะ YouTube นะคะ mhsICT ค่ะ แล้วก็ยังมีช่องทาง TikTok IG อีกด้วยนะคะ mhsICT Knowledge Park ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย